ค่ะลงพื้นที่ข่าวกันต่อที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ มีการลงพื้นที่ตรวจเชิงรุกนะคะ เอ ที เค แรงงานและกลุ่มเสี่ยงและประชาชนในพื้นที่อำเภอเขาย้อยค่ะ นางสาวเอกรัตน์นาคาคง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นำคณะกรรมการโรคติดต่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจคณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่อสมและประชาชนที่เข้ารับการตรวจ เอ ที เค และบริการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสระพัง อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวว่าจังหวัดเพชรบุรีวางมาตรการป้องกันการกลับมาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีค่ะ โดยได้ระดมกำลังตรวจเชิงรุกทั้งคนไทยและแรงงานต่างด้าว หนึ่งพัน คน ตรวจ เอ ที เค รอทราบผลตรวจทันที หากมีค่าผลตรวจเป็นลบนะคะ จะให้รับการเข้าฉีดวัคซีนทันที เพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน แต่ถ้าผลเป็นบวกค่ะ จะเข้าสู่กระบวนการกักตัว ส่งเข้าโรงพยาบาลสนาม ทางด้านนางได้ ขออภัยค่ะ ทางด้านแพทย์หญิงอรวรรณตะเวทิพงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขาย้อยได้กล่าวว่ากลุ่มบุคคลผู้ติดเชื้อจะมีสถานที่กักตัวที่อาคารด้านนอกของโรงพยาบาลเขาย้อย และที่โรงพยาบาลสนามหนองชุมพล พร้อมทั้งคุมเข้มมาตรการเพื่อไม่ให้สัมผัสผู้อื่น และการรักษาได้อย่างทันท่วงที ที่จะช่วยลดอาการป่วยหนัก ป้องกันอัตราการตายได้ค่ะ